ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปะละโลกัสสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินันติติณ บัดนี้ ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาปรักพร้อมกันในวิหารนี้ ในเบื้องต้นพากันมุ่งหน้า ออกจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ ตั้งจิตตั้งใจพากันมาสร้างคุณงามความดี ในปุพพเจตนาเบื้องต้นทุกคนที่อยู่บ้านของตนก่อนจะออกเดินทางมา คงจะมีเจตนาศรัทธาแก่กล้า การเสาะแสวงหาซึ่งสิ่งของจะมาทำบุญทำทานการกุศลนั้นคงทำจิตใจของตนให้แช่มชื่นเบิกบานในการบุญการกุศลผลทานอยู่ ด้วยกันทุกคน เมื่อจิตของเราทุกคนเป็นกุศลเช่นนั้นแล้วจึงได้พากันตั้งจิตตั้งใจ ได้หาสิ่งของผ้าผ่อนทนสบายเครื่องสิ่งของต่างๆที่จะสร้างกองกาลกุศลผลบุญเอาไว้เป็นที่พึ่งของตน จิตทุกคนเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีจิตมีความสุขเกิดขึ้นเรียกว่าจิตเตปสันเนจิตแช่มชื่นเบิกบานในคุณงามความดีที่ตนเองจะกระทำนั้น ตั้งแต่ในเบื้องต้นแล้วเป็นคุณงามความดีเป็นกุศลมีขึ้นในจิตใจทุกคนเช่นนั้นแล้ว บัดนี้จึงได้พร้อมเพรียงกัน จัดรถจัดเรือออกเดินทางมาด้วยความ ปราบปลื้มใจของตนเองหรือมีความ ชื่นใจของตนเองออกเดินทางว่าตนเองจะออกไปแสวงหาสร้างซึ่งคุณงามความดีเอาไว้เป็นที่พึ่งของตน จิตทุกคนหากมีกุศลเกิดขึ้นเช่นนี้แล้วก็เลยพากันเดินทางมาด้วยความ สะดวกสบายใจมากับบุญกับกุศลเมื่อหากทุกคนไปถึงสถานที่ วัดใดก็ดีที่ได้ไปมาแล้วนั้นจนพากันมาถึงสถานที่นี้ มาถึงวัดนี้บัดนี้ก็ได้พากันตั้งจิตตั้งใจ ได้พากันรับศีล สมาทานศีลให้ตนเองเป็นผู้มีศีลเกิดขึ้นในตนพร้อมเพียงแล้ว วัตถุไทยทานของตนทั้งปัจจัยและผ้าผ่อนผ่อนสบายนั้นก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์เป็นวัตถุบริสุทธิ์ ก็ได้พร้อมเพียงกันกล่าวคำถวายเป็นผ้าไตรจีวรบังสกุลจีวรเกิดขึ้นถวายแก่สงฆ์ปงจิตปงใจเสียสละบริจาคกองการและกุศลผลบุญของตน ตามมักมาหาได้มีน้อยทำไปตามน้อยมีมากก็ทำไปตามมากของตนเองที่จะเสียสละบริจาคสร้างกองการและกุศลผลบุญนั้น บัดนี้เมื่อพากันกล่าวคำถวายทานด้วยความเคารพนอบน้อมในกองการและกุศลผลบุญของตนเองเรียกว่ามุญจนะเจตนาในท่ามกลาง พากันกล่าวคำก่อสร้างถวายเป็นสังฆทานด้วยจิตแช่มชื่นเบิกบานในการบุญการกุศลผลทานของตนเองอยู่ ในท่ามกลางเช่นนี้ก็ได้ถวายด้วยความเคารพ ผ้าบังสกุลและปัจจัยของตนเองที่ได้ตั้งเอาไว้ด้วยความเลื่อมใสในบุญในกุศล ที่ตนเองได้กระทำนั้นเรียกว่ามุญจนะเจตนาในท่ามกลางพากันสร้างความดีด้วยความปลื้มปิติยินดีในบุญในกุศล ของตนเองที่ทำนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าบุคคลเกิดขึ้นมาแล้วได้พากันสร้างคุณงามความดี เอาไว้เป็นที่พึ่งของตนชีวิตก็มีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์มีผลเกิดขึ้นในชีวิตของตนแต่ละบุคคลที่ได้สร้างความดีเอาไว้ บัดนี้หากทุกคนได้พากัน ได้รับพรไปแล้วหากไปยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ใดก็ดีก็ขอให้ระลึกถึงบุญกุศลที่ตนเองได้กระทำเอาไว้ทำใจของตนให้แช่มชื่นเบิกบานในการบุญการกุศลผลทาน ที่ตนเองได้บริจาคไปแล้วนั้นก็เรียกว่าอัปปรปราเจตนาที่บุคคลได้ทำสุดท้าย ในทั้งสามอย่างนี้ตั้งแต่ปุพพเจตนาเบื้องต้นทุกคนจิตเป็นกุศลแล้วดังได้กล่าวมานั้นในท่ามกลางเรียกว่ามุญจนะเจตนาได้ถวายของทานด้วยความเคารพ วัตถุไทยทานก็บริสุทธิ์ตนเองก็เป็นผู้มีศีลภิกษุผู้รับสังฆทานของตนเองก็เป็นผู้มีศีลบุญกุศลก็ได้ไพศาลอันใหญ่หลวงเป็นบุญกุศลอันได้มาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงสรรเสริญว่าถวายเป็นสังฆทานได้บุญมากพวกเราท่านทั้งหลายพระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้เช่นนั้น เราก็พากันตั้งจิตตั้งใจถวายเป็นสังฆทานไปแล้วก็คงจะได้ผลาอานิสงส์ตามจิตประสงค์จำนงตั้งเอาไว้ด้วยกันทุกคน บัดนี้เราถวายไปแล้วอย่างนี้เราก็ตั้งจิตใจอยากฟังธรรมเทศนาพอเป็นเครื่องสดับปฏิปัญญาเพิ่มพูนบารมีของแต่ละบุคคลให้สูงขึ้น เพราะการสร้างบุญสร้างกุศลนั้นเมื่อเราทำบุญทำกุศลรู้จักทำคุณงามความดีเอาไว้เป็นที่พึ่งของตนตามกำลังแล้วก็อยากฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อให้ได้ยิน คุณงามความดีที่จะได้ประพฤติปฏิบัติให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนเอง การทำบุญทำทานการกุศลนั่นก็ขอให้คณะศรัทธาทำความเข้าใจในการสร้างบุญสร้างกุศล คนที่ไม่มีศรัทธาก็ให้มีศรัทธาสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เป็นที่พึ่งของตน ให้พากันตั้งจิตตั้งใจเราทำบุญทำกุศลนั้นแม้จะมีมากมีน้อยเราจะอย่าไปคิดถึงบุญถึงกุศลว่ามันน้อยเกินไปเราจะไม่ทำองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า <coughs> บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา การที่บุคคลไม่มีอะไรเลยจะทำบุญทำกุศลนั้นคือเห็นบุคคลอื่นทำบุญทำทานการกุศลทอดผ้าป่าบังสกุลและจีวรก็ดี หรือทอดกฐินก็ดี หรือทำบุญอยู่สถานที่โน้นที่นี่วัดโน้นวัดนี่ก็ดีเห็นบุคคลอื่นเขาทำเช่นนี้เราก็ให้มีจิตแช่มชื่นเบิกบาน ยกมือไหว้อนุโมทนาสาธุการกองการกุศลผลบุญกับบุคคลอื่นก็ได้บุญได้กุศลเรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา บัดนี้บุคคลไม่มีอะไรจะสร้างบุญสร้างกุศลได้อย่างไร อีกอย่างหนึ่ง บุญสำเร็จด้วยการขวนขวยนั้นอย่างไรคือบุคคลไม่มีอะไรแล้วแต่ก็ใช้ปากของตนไปชักชวนหมู่ ฝูงทั้งหลายมาทำบุญทำทานการกุศลจะใส่บาตรก็ดีทำคุณงามความดีอยู่ที่ใด ทำอะไรมันเป็นผลเป็นประโยชน์ให้ความสุขทั้งตนและบุคคลอื่นและสัตว์อื่นเจือจานไปตามกำลังความสามารถของตน เราก็ใช้ปากของเรานี่แหละชักชวนบุคคลอื่นว่าไปทำบุญทำทานการกุศลที่โน้นที่นี้ จะไปวัดโน้นวัดนี้ก็ดีหรือจะไปทำบุญทำกุศลบ้านคนโน้นคนนี้จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ดี อย่างนี้อันเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ให้ใช้ปากของตนชักชวนบุคคลอื่นทำคุณงามความดี หากคนอื่นจะทำคุณไม่ทำคุณงามความดีจะทำบาปหยาบช้าสิ่งที่ไม่ ควรที่กระทำจะนำทุกข์มาให้นั้น เราก็ใช้ปากของเราตักเตือนคนอื่นไม่ให้ทำความชั่ว กรรมอันจะเป็นบาปก็เรียกว่าชักชวนคนทำคุณงามความดี ชักชวนให้คนทำบุญทำทานการกุศลตามมักมาหาได้ของตนชักชวนเช่นนั้นด้วยวาจาของตนก็เรียกว่าเราใช้ปากของเรานี้เป็นผลเป็นประโยชน์ทำบุญทำกุศลได้ หากเรามีสิ่งของก็ดีมีมากมีน้อยเพียงใดเราจะทำบุญทำกุศลนั้นอย่าไปคิด เราจะทำไปแต่น้อยแต่น้อยทำบุญทำกุศล จะมีข้าวก็ดีจะมีผักก็ดีมีอาหารการกินตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็ตาม เราก็เอาไปทำคุณงามความดีได้ทำบุญทำกุศลได้เราไม่ต้องละอายคนอื่นอะไรทำบุญทำกุศล คนที่ไม่มีอะไรก็เอาทำเอากายของตนนี่สิทำ แม้เราจะทำอาหารการกินเลี้ยงพระเจ้าพระสงฆ์เลี้ยงหมู่เลี้ยงฝูงก็ดี เราเอาร่างกายของเรานี้แหละทำบุญทำกุศลจัดที่นั่งก็ดีปัดกวาดศาลาก็ดีล้างถ้วยล้างชามเสิร์ฟอาหารช่วยกันทำอาหารช่วยกัน ทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ช่วยกันขวนขวยอยู่เรียกว่าเราเอาร่างกายของเรานี่สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นนี้แหละบุคคลที่ไม่มีอะไร แต่เอาร่างกายของตนสร้างบุญสร้างกุศลได้ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลได้ เกิดขึ้นมาได้ในกายของตนเรียกว่าเอากายสร้างคุณงามความดีให้มีขึ้น นี่อย่างหนึ่ง ถ้าบุคคลมีสิ่งของก็ดีมีมากมีน้อยเพียงใดเราจะทำบุญทำทานการกุศลได้หลายอย่าง เราจะทานข้าวทานน้ำก็ดีผ้าผ่อนทนสบายขีลานเภสัชปัจจัยยาบำบัดโรคภัยไข้เจ็บก็ดีขุดน้ำบ่อก่อถนน สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาลงล้านก็ดีทั้งหลายเหล่านี้ สร้างพระพุทธรูปพระสถูปพระเจดีย์ ทานสิ่งของอันใดมันเป็นบุญเป็นกุศลที่เราทุกคนพอจะทำได้ตามกำลังของตนหรือร่วมสร้างกับหมู่กับฝูง ตามกำลังของตนเช่นนี้เรียกว่าเป็นผู้มีศรัทธาสร้างความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนเอง ผลอันที่เราสร้างบุญสร้างกุศลอันนี้แลจะอำนวยผลให้เรามีความสุขได้บุคคลใดทานข้าวทานน้ำเกิดชาติใดภพใดเราจะมีอาหารการกินบริบูรณ์ไม่อดไม่อยากเป็นอานิสงส์ของผลบุญ บุคคลทานผ้าผ่อนทนสบายเครื่องนุ่งห่มเกิดชาติใดภพใดไล่ร่างกายผิวพรรณผ่องใสสวยสดงดงาม และมีผ้านุ่งผ้าห่มไม่อดไม่อยากอย่างสมบูรณ์เป็นอานิสงส์ บุคคลทานธูปทานเทียนก็ดี เกิดชาติใดภพใดจะมีดวงตาแสงสว่างไสวมองได้เห็นไกลตาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นอานิสงส์ของผลบุญ บุคคลทานนักกีฬานักเภสัชปัจจัยยาบำบัดโรคภัยไข้เจ็บตามกำลังมักมาหาได้ของตนนั้น เมื่อทานไปแล้วเกิดชาติใดภพใดแล้วเราจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนร่างกายไม่ได้เข้าหาแพทย์หาหมออยู่ยาก็ไม่ได้กินสักเม็ดตั้งแต่เล็กไปจนถึงเฒ่าถึงแก่ อานิสงส์ผลบุญจะได้เช่นนั้นเราก็ควรพากันพิจารณาดู บุคคลใดพากันสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาก็ดีร่วมสร้างกับหมู่ บุญอานิสงส์เช่นนี้เกิดชาติใดภพใดจะมีบ้านอยู่หลังใหญ่หลังหลวงอยู่สะดวกสบายเป็นอานิสงส์ของผลบุญ คิดดูสิบุคคลใดขุดน้ำบ่อก่อถนนให้คนไปมาก็ดี เราให้น้ำให้น้ำอยู่น้ำกินแก่บุคคลเกิดชาติใดภพใดแล้วเราไปอยู่ที่ไหนจะไม่อดไม่อยากน้ำดื่มน้ำใช้อยู่สะดวกสบายเป็นอานิสงส์ จิตใจก็เยือกเย็นด้วย บุคคลใดให้นั่งรถนั่งเรือเป็นเจ้าของรถพาหมู่มาทำบุญทำทานการกุศลเช่นนี้หรือบุคคลชักชวนหมู่จ้างค่ารถค่าเรือให้หมู่นั่งไปมา ญาณโดสุขโดโหติบุคคลให้ญาณชื่อว่าให้ความสุขทุกคนพินิจพิจารณาดูให้ดี เรานั่งรถนั่งเรือมาตั้งแต่ทางไกลหลายร้อยกิโล ถ้าหากเราเดินมาแล้วเราจะเดินมาไม่ถึงจะมีความทุกข์ยากลำบากมาก หากพวกเราท่านทั้งหลายได้นั่งรถนั่งเรือมาแล้วก็มาให้ถึงจุดหมายปลายทางได้สะดวกสบายเรียกว่าให้ความสุขแก่บุคคลอื่น บุคคลที่ให้ยานให้พาหนะให้นั่งรถนั่งเรือนี่เกิดชาติใดภพใดจะมีรถมีเรือนั่งไปมาสะดวกสบาย เป็นอานิสงส์ของผลบุญของบุคคลนั้นนี่เราพากันสร้างบุญสร้างกุศล ใครทำอะไรไว้บุญกุศลก็ย่อมได้ในสิ่งนั้น เราคิดดูเหตุฉะนั้นเราควรที่จะสร้างบุญสร้างกุศลตามกำลังของตนเอาไว้ เป็นที่พึ่งของตนคนเราเกิดขึ้นมาแล้วหากไม่มีทรัพย์สมบัติไม่มีสิ่งของอันใดแล้วมันมีความทุกข์ยากลำบาก หากทุกคนเรามีของใช้สอยและสะดวกสบายมันก็นำความสุขมาให้แก่พวกเรา เพราะเป็นของที่สำคัญควรสร้างเอาไว้ บุคคลที่สร้างปัจจัยคือถวายปัจจัยเงินทอง เงินเป็นของที่สำคัญเราจะซื้อเครื่องนุ่งเครื่องห่มก็ต้องอาศัยเงิน เราจะซื้ออาหารการกินมาบริโภคมาอยู่มากินมารับประทานก็ต้องอาศัยเงิน เราจะสร้างบ้านสร้างซ่องอยู่จะซื้อรถซื้อเรือซื้อสิ่งของมาใช้ภายในบ้านหลายสิ่งหลายอย่างเราก็ต้องอาศัยเงิน เวลาเรามีโรคภัยไข้เจ็บก็ดีเราจะไปหาแพทย์หาหมอเราก็ต้องอาศัยเงินเราจะซื้อยูกซื้อยามาพยาบาลตนเองก็ต้องอาศัยเงิน เหตุฉะนั้นเงินทางพระเจ้าพระสงฆ์ท่านจึงเรียกว่าปัจจัย ปัจจัยเป็นเครื่องหนุนบำรุงร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายให้ทรงอยู่ได้ได้สร้างซึ่งคุณงามความดีเอาไว้ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญหากบุคคลได้ถวายปัจจัยเงินทองไว้ตามมักมาหาได้ของตนมีน้อยก็ทำไปตามน้อย มีมากก็ทำไปตามมากเช่นนี้หากเรายังเวียนวนในวัฏฏะสงสารเพียงใดเรามาเกิดอีก แล้วเราจะเป็นคนมั่งมีสีสุขสมบูรณ์มีเงินมีทองใช้จ่ายบริโภคสะดวกสบายไม่หมดไม่สิ้นเป็นอานิสงส์ของผลบุญ เหตุฉะนั้นทุกคนควรมาไตร่ตรองพินิจพิจารณาคนเราเกิดขึ้นมาด้วยกันอยู่ในโลกนี้ ทำไมบางคนจึงมั่งมีสีสุขสมบูรณ์มีเงินมีทอง มีรถมีเรือมีตึกรามบ้านซ่องอันใหญ่หลวงอยู่สะดวกสบายเงินจับจ่ายไม่หมดไม่สิ้นอยู่ด้วยความผาสุกเช่นนั้น เราควรพากันไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนเช่นนี้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นตั้งแต่ชาติอดีตที่ผ่านมา พากันได้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เมื่อมาเกิดในชาตินี้แล้ว ก็ได้เป็นคนที่มั่งมีสีสุขสมบูรณ์ เป็นพลเรือนก็มี เป็นคฤหบดีก็มีเป็นกุดุมพีเป็นเศรษฐีเป็นพราหมณ์มหาศาล จนได้เป็นพระราชามหากษัตริย์ นั่งอยู่ในหอปราสาทราชมณเฑียรอยู่สะดวกสบาย ด้วยอำนาจบุญบารมีที่ตนเองได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ชาติอดีตที่ผ่านมา มาเกิดในชาตินี้จึงเป็นคนได้มั่งมีสีสุขสมบูรณ์อยู่สะดวกสบายเช่นนั้น คนเราทุกคนก็ควรพากันไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนดูแล้วว่า คนที่มั่งมีก็คือคนสร้างความดีเอาไว้เรียกว่าบุญบารมี บุญวาสนาบารมีได้สร้างสมอบรมเอาไว้ นี่ว่าปุพเพกตปุญญาตาบุคคลได้สร้างบุญไว้ตั้งแต่ชาติอดีตปางก่อน บุญนั้นจึงอำนวยผลให้เป็นคนมั่งมีสีสุขสมบูรณ์เช่นนั้น แต่คนเหล่านี้บางบุคคลนั้นพากันเกิดขึ้นมาแล้วแต่มาทุกข์มายากมาลำบาก ข้าวจะกินแต่ละมื้อก็ลำบากเครื่องนุ่งเครื่องห่มก็ลำบากอาหารการกินลำบากบ้านอยู่ก็ลำบาก เวลามีโรคภัยไข้เจ็บจะไปหาแพทย์หาหมอก็ไม่มีเงินมีทองทุกข์ยากลำบากเหลือเกิน บางคนทุกข์ไร้เข็ญใจอนาถาเช่นนี้มีความทุกข์ยากลำบากเช่นนี้เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นตั้งแต่ชาติอดีตที่ผ่านไปแล้วนั่นเขาเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเขาไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีอันใดเอาไว้ ตั้งแต่เล็กจนใหญ่จนเฒ่าจนแก่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีอะไรเมื่อล่วงลับดับไปแล้วไปเกิดชาติใหม่ มาเกิดเป็นมนุษย์ชาติใหม่จึงไปเกิดกับคนที่ทุกข์จนทุกข์ไล่เข็นใจอนาถา มีความทุกข์ยากลำบากเช่นนั้นก็อำนาจของกรรมนำให้ผลแก่บุคคลที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้จึงเป็นคนทุกข์ไล่เข็นใจอนาถา เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายควรมาพินิจพิจารณาดูให้ดีเช่นนี้คนเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน ทำไมคนหนึ่งจึงจนเช่นนั้นทำไมคนหนึ่งจึงร่ำรวยมั่งมีสีสุขสมบูรณ์เช่นนี้ เมื่อเราพิจารณาดูให้ดีแล้วทุกคนก็ รักความสุข เกลียดความทุกข์กันทั้งนั้นที่เกิดขึ้นมา ถ้าหากเรามาทำความเข้าใจเช่นนี้แล้วเราต้องการอยากมีความสุขก็ขอให้คณะศรัทธาทั้งหลาย พากันตั้งจิตตั้งใจสร้างคุณงามความดีเอาไว้พากันทำบุญทำทานการกุศลตามมักมาหาได้ของตน สร้างเอาไว้การทำบุญทำกุศลอย่าไปทำมากเกินไปให้มีความลำบากแก่ตนเองทำไปแต่น้อยแต่น้อย เราไปทำที่น้อยที่น้อยมันก็จะเป็นกองบุญใหญ่หลวงมหาศาลเหมือนกัน เราทำไปที่น้อยที่น้อยเหมือนกับหยาดน้ำฝนที่ตกลงไปในโอ่ง ตกลงไปทีละเม็ดทีละเม็ดตกทั้งวันทั้งคืนน้ำก็สามารถที่จะเต็มโอ่งได้ฉันใดก็ดี บุคคลสร้างบุญสร้างกุศลก็เหมือนกันสร้างเทน้อยเทน้อยสร้างไม่หยุดสร้างไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ แล้วก็จะได้บุญได้กุศลเป็นกองบุญใหญ่หลวงมหาศาลเหมือนกันการทำบุญทำทานการกุศลเอาไว้ นี่แหละจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราท่านทั้งหลายที่จะพากันสร้างสมอบรมเอาไว้ หากเรายังเวียนวนในวัฏฏะสงสารเพียงใดเรายังสำละกิเลสไม่หมดไม่สิ้นจากดวงใจของเราไม่ได้เข้าสู่นิพพานแล้ว เราก็คงจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกเมื่อมาเกิดอีกก็ขอให้ทุกคนนั้นเป็นคนมั่งมีสีสุขสมบูรณ์ เกิดขึ้นแก่ตนเองเช่นนี้นี่ความปรารถนาของพวกเราท่านทั้งหลายมีจุดมุ่งหมายอยากสร้างคุณงามความดีเช่นนี้เอง เราเกิดขึ้นมา นี่แหละพวกเราท่านทั้งหลายควรไตร่ตรองใคร่ควรให้ถี่ถ้วนพากันสร้างคุณงามความดีเอาไว้เสีย อย่าให้มันเกิดมาเสียชาติเปล่าประโยชน์องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านแนะนำสั่งสอนตรัสเทศนาเอาไว้ว่า คนเรานี่ถ้าหากเกิดขึ้นมาแล้วไม่ได้สร้างคุณงามความดีอะไรตั้งแต่เล็กไปจนใหญ่ไปถึงเฒ่าถึงแก่เป็นอายุร้อยปีก็ตาม บุคคลนั้นเรียกว่าตายเกิดขึ้นมาแล้วตายจากคุณงามความดีที่จะพึงได้พึงถึงก็ไม่ได้ไม่ถึงเพราะเขาไม่ทำคุณงามความดีอะไร หากเขาล่วงลับดับตายไปแล้วเขามาเกิดในภพใหม่เขาจะเป็นคนทุกข์ไร้เข็ญใจอนาถา เป็นคนไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรไม่มีข้าวจะกินไม่มีเครื่องนุ่งเครื่องห่มไม่มีบ้านที่จะอยู่ เวลามีโรคภัยไข้เจ็บเขาก็จะไม่มีเงินมีทองใช้จ่ายบริโภคเขาจะทุกข์ยากลำบาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงเทศนาตรัสไว้เช่นนี้ พวกเราท่านทั้งหลายควรสร้างคุณงามความดีเอาไว้ถ้าหากบุคคลเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์แล้ว ทั้งหญิงทั้งชายก็ดีมาพากันสร้างกองการกุศลผลบุญตามกำลังสักขณศรัทธาของตน ได้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ เหมือนพวกคณะศรัทธาทั้งหลาย จะพากันทำบุญทำทานการกุศลถวายอาหารก็ดีถวายผ้าผ่อนทอนสบายกีฬานเภสัชปัจจัยก็ดี จะสร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาลงล้านขุดน้ำบ่อกอถนนให้คนเดินไปมา อย่างนี้ให้มีความสุขความสบายแล้ว ให้ยานพาหนะให้นั่งรถนั่งเรือก็ดีให้ความสุขความสบายแก่บุคคลอื่นช่วยเจือจานไปตามกำลังของตนแล้ว บุคคลอย่างนี้เรียกว่าชีวิตนี่มีผลมีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์มากแม้บุคคลนั้นจะเกิดมา เพียงได้สามสิบสี่สิบปีล่วงดับดับตายไปก็ตามแต่เขาได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ชีวิตเขามีกำไร องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เช่นนั้นบุคคลได้สร้างคุณงามความดีนี้ ถ้าแม้จะมีอายุสั้นก็ดีในภพที่เขาเกิดขึ้นมาหรือเขามีอายุถึงห้าสิบหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีขึ้นไปก็ยิ่งได้สร้างคุณงามความดีไว้มาก เมื่อหากพวกทั้งหลายเหล่านี้มาเกิดในภพใหม่แล้ว ก็จะเป็นเกิดอยู่ในตระกูลที่มั่งมีสีสุขสมบูรณ์เกิดเป็นลูกพลเรือนตามกำลังของบุญของกุศล แล้วก็มาเกิดเป็นลูกคฤหบดีตามบุญตามกุศลที่ตนเองสร้างเอาไว้มาเกิดเป็นกระดุมลูกกระดุมพี เป็นลูกเศรษฐีเป็นลูกมหาเศรษฐีเป็นลูกพราหมณ์มหาศาลเป็นลูกพระราชามหากษัตริย์เป็นราชบุตราราชบุตรี เกิดในกองเงินกองทองมีรถมีเรือมีบ้านอยู่สะดวกสบายหลังใหญ่หลังหลวงมีหอปราสาทราชมณเฑียรอยู่สะดวกสบาย นี้บุคคลที่ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ก็ได้รับผลเช่นนี้ พวกเราท่านทั้งหลายต้องการคุณงามความดีก็ขออย่าให้พากันมีความประมาทที่เราได้มาเกิดเป็นชาติขึ้นมาแล้ว เป็นผู้โชคดีได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นได้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นผู้โชคดีอย่างไรแม้เป็นหญิงเป็นชายก็ดีเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นผู้ที่มีแข้งขามีหูมีตาบริบูรณ์ อันนี้โชคดีอย่างหนึ่งโชคดีอีกอย่างหนึ่งเรามาเกิดแล้วได้มาพบพระพุทธศาสนา ศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเป็นผู้โชคดี โชคดีอีกอย่างหนึ่งยังมีครูมีอาจารย์บวชสืบๆกันมานำศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเทศนาแนะนำสั่งสอนให้พวกเราได้ยินได้ฟัง ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ เราก็จะได้ทำเอาคุณงามความดีตั้งแต่สิ่งที่มันเป็นผลเป็นประโยชน์เอาไว้เป็นที่พึ่งของตน นี่แหละเป็นบุญเป็นกุศลเช่นนี้เรียกว่าเราเป็นผู้โชคดี บัดนี้เราโชคดีอีกอย่างหนึ่งเราได้สร้างคุณงามความดีเป็นทายาทของทางพระพุทธศาสนา เอาไว้ได้กราบได้ไหว้ได้บูชาได้ไหว้พระสวดมนต์ได้พากันสมาทานศีล เป็นปัจจัยที่จะหนุนอยู่ในจิตวิญญาณในดวงใจของพวกเราท่านทั้งหลายเอาไว้ การทำบุญทำทานการกุศลสร้างคุณงามความดีนั้นฝังไว้ที่ไหนจึงว่าฝังไว้ในศาสนา ฝังไว้ในที่ใจของพวกเราท่านทั้งหลายว่าเราได้ทำบุญทำทานการกุศลที่โน่นที่นี่เราได้พากันสมาทานศีลอยู่ที่โน่นที่นี่ เราได้พากันกราบไหว้บูชาไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่โน่นที่นี้เราได้ช่วยคนอยู่ที่โน่นที่นี้ เราได้ทำคุณงามความดีอยู่ที่โน่นที่นี้บันทึกไปในจิตใจของตนเองเรียกว่าฝังไว้ในศาสนาให้มั่นคง นี่แหละการสร้างบุญสร้างกุศลที่เราเกิดขึ้นมาเราควรแบ่งทรัพย์สมบัติของตนเองสร้างคุณงามความดีเอาไว้ เอาร่างกายของพวกเราท่านทั้งหลายนี่แหละสร้างดังได้กล่าวมานั้นใครไม่มีอะไร ก็เอาร่างกายของตนเองอนุโมทนากับบุคคลอื่น เอาร่างกายของตนเองเอาปากของตนเองไปชักชวนคนอื่นทำคุณงามความดี เอาร่างกายของเรานี่แหละท่านทั้งหลายทำอาหารการกินสร้างอันนู้นอันนี้ช่วยหมู่ช่วยฝูง จัดแจงอันนู้นอันนี้ทำคุณงามความดีมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้น ถ้าหากเรามีอะไรเราก็ทำไปตามมีตามได้ของเราเรียกว่าเราสร้างคุณงามความดีเอาไว้เป็นที่พึ่งของตนได้ บัดนี้ชีวิตของเรานี่มีกำไรมีคุณค่าสูงไม่เกิดมาเปล่าประโยชน์ เป็นชีวิตที่มีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์เกิดขึ้นเพราะได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้เป็นที่พึ่งของตน เมื่อเรามีที่พึ่งของตนมีบุญมีกุศลเช่นนี้แล จิตของเราก็เป็นบุญเป็นกุศลแช่มชื่นเบิกบานอยู่ในการบุญการกุศลว่าเราทุกคนได้สร้างความดีจิตก็เลยมีความสุข ตัวของความสุขนั่นแหละเรียกว่าตัวของบุญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาหังภิกขเวสีปุญญังวดามิดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่าเจตนาเป็นตัวบุญเหตุฉะนั้นคณะศรัทธาทั้งหลายที่ได้พากันมา ถวายผ้าป่าบังสกุลและจีวรวันนี้ก็คงจะได้สร้างคุณงามความดีเป็นบุญเป็นกุศลจิตใจทุกคนคงปลื้มปิติยินดีในชีวิตของตน การเทศนามาแต่ต้นจนอวสานนี้ อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายที่ได้มาฟังธรรมในวันนี้ การแสดงธรรมในวันนี้นั้น ภาษิตที่อาตมาได้ยกไปในเบื้องต้นนั้นว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ในโลกหน้าได้ฉะนั้นแล นี่เป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายนั้นว่าเราได้สร้างความดีเอาไว้เป็นที่พึ่งของตนดังได้กล่าวมานั้นทำจิตใจให้แช่มชื่นในบุญในกุศล ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนนั้นหากทุกคนได้มีจิตประสงค์จำนงในสิ่งใดตั้งเอาไว้ในดวงใจแล้ว ก็ขอให้บุญกุศลนั้นจงดลบันดาลให้คณะศรัทธาทั้งหลายได้ประสบพบเห็นตั้งแต่สิ่งที่ตนเองพึงปรารถนาเอาไว้ อีกอย่างหนึ่งพร้อมทั้งคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้องคุ้มครองอภิบาลรักษา ให้คณะศรัทธาทุกคนไปมาที่ใดก็ดีให้อยู่รอดปลอดภัยให้อยู่มีแต่ความสุขกายสุขใจและขอให้ทุกคนจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละทุกทิวาราติการ ดังได้รับประทานวิสัชนามาก็เห็นเวลาพอสมควรก็ขอยุติการเทศนาไว้เพียงแค่นี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี